ไป เอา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  อาจารย์มหาหนึ่งกับเฮาเลี้ยวแล้วก็จังบอกว่า มันยังไฟแดงอยู่นะ
ก็จะคิดเล่าเรากำลังหลับ
คือบ่ได้มีถ้ำสัก
โอ้ยถ้ามันก็ไม่ได้อยู่บนบกเนาะ
หรอ ทำไมเขาเขียนว่าถ้ำคูหาสัตว์เอาก็สมัยก่อนหลวงปู่คำคะนิงลงไปในถ้ำไหนล่ะ ไป โอ้ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่โอ้วัดอยู่ติดริมโขงเลยเหรอ โอ้ยมาถึงหอดแล้วก็ยังซื้อไห่คอยไปเขมมาลาด
มานี่ยี่สิบปีแล้วไม่เคยมาสักทีวัดนี้
โอ้ เพิ่นถือให้หลายเพิ่นน่ะกลับไปเลยเขมมาลาดเราดูอันนี้ก่อนใช่ไหมคะหรือว่าดูอันไหนก่อน
วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยหลวงปู่คำคะนิง ปัจจุบันหลวงปู่ได้มรณภาพแล้ว แต่สรีระสังขารของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อย หลวงปู่เป็นพระอภิญญา ผู้มีสังขารเป็นอมตะ บรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้จัดทำโรงแก้ว เป็นที่เก็บรักษาสรีระสังขารของหลวงปู่ไว้ เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มากราบไหว้สักการะ ประวัติของหลวงปู่คำคะนิง หลวงปู่เป็นพระชาวลาว แขวงคำม่วน อายุได้สามสิบปี เบื่อหน่ายเพศฆราวาส จึงได้ออกบวชเป็นฤาษีดาบส เข่งในศีล อยู่ในธรรม เป็นผู้มีตบะอย่างแรงกล้า ไม่กินอาหารเป็นเวลาเจ็ดวัน ไม่มีความอะไรใยดีในสังขารร่างกาย ไม่คิดกลัวความตาย ได้เดินธุดงค์ตามป่า ตามถ้ำ ตามเขา จนได้เห็นความจริงว่าไม่ใช่ทางหลุดพ้น จึงได้ลาจากเพศฤาษี เข้าอุปสมบทบวชเป็นพระ เป็นพระภิกษุสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนา เพื่อปฏิบัติธรรม หาทางสู่พระนิพพาน เมื่อบวชพระแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่แต่ในถ้ำปฏิบัติธรรม จนได้ฌานสมาบัติแก่กล้า หลวงปู่คำคะนิงเห็นนรกมากับตา หลวงปู่ได้เข้าฌานสมาบัติไม่ฉันอาหารอะไรเลย จนสังขารของท่านรับอะไรไม่ไหว หัวใจหยุดเต้น ถึงการแตกดับ แต่หลวงปู่ก็ยังมีสติไม่ตกใจกลัวความตายแม้แต่น้อย จิตวิญญาณของหลวงปู่ก็ได้ออกจากร่างไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงเมืองนรก พญายมทั้งหลายจึงได้นิมนต์ให้หลวงปู่ได้เปิดทางอำนวยความสะดวกให้หลวงปู่ได้เข้าชมนรก ก่อนที่หลวงปู่จะเดินทางกลับสู่โลกมนุษย์ และสุดอัศจรรย์กับหลวงปู่คำคะนิง ท่องพิภพบาดาลเมืองพญานาคใต้แม่น้ำโขงสามวันสามคืน หลวงปู่คำคะนิงจึงได้กำหนดอธิษฐานจิตว่า อาตมาภาพจะขออนุญาตเข้าไปในถ้ำอันลึกลับแห่งนี้ ขอปวงเทพเจ้าทั้งหลายอันมีเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าถ้ำตลอดจนยักษ์คนทัพและพญานาคทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงได้รับทราบและเปิดทางสะดวกให้แก่อาตมาภาพโดยเถิด อาตมาภาพจะขอเข้าไปดูชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นบุญตามิได้มีเจตนาโลภโมโหโทสันอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทรัพย์สมบัติของพวกท่านแต่ประการใดเลย หลวงปู่เดินชมบริเวณจนทั่ว ก็เดินไปถึงสระใหญ่มีดอกบัวสีต่างๆขึ้นเต็มไปหมด หลวงปู่เดินชมบริเวณจนทั่วแล้วก็เดินไปถึงสระใหญ่มีดอกบัวสีต่างๆขึ้นเต็มไปหมด ดอกบัวนั้นส่งกลิ่นหอมชื่นใจ หลวงปู่เดินทางต่อเป็นทางเดินปูลาดด้วยแผ่นแก้วเดินไปถึงเบื้องหน้าผาแห่งหนึ่ง มีบันไดหินทอดขึ้นไป ยังได้พบฤาษีดาบสผมยาว ภูเขาลูกนี้ลึกลับอาถรรพ์ เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์เหล่าฤาษีชีไพรทั้งหลายตั้งแต่สมัยโบราณ ชอบไปบำเพ็ญเพียร เพราะเงียบสงบ คนไปรบกวนไม่ได้ ฤาษีดาบสได้บอกกับหลวงปู่ว่าข้างในเป็นเวียงวังของพญานาค เป็นเขตอาถรรพ์ หากมนุษย์เข้าไปแล้วจะต้องอยู่ที่นั่น กลับออกมาไม่ได้ ถ้ากลับออกมาต้องตาย มนุษย์ที่จะเข้าไปได้ต้องเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์มีวิชาอาคม ได้ฌานสมาบัติ ถึงจะมีอำนาจต้านทานพิษร้ายของพญานาคได้ แต่เมื่อเข้าไปแล้วต้องจำพรรษาอยู่ในเวียงวังพญานาคตลอดไป จะออกมาไม่ได้ ฤาษีดาบสได้พูดกับหลวงปู่ นิมนต์ให้หลวงปู่กลับ เพราะหลวงปู่ได้เดินทางมาสามวันแล้ว อย่าอยู่นานกว่านี้เลยไม่ดี อาจแพ้พิษของพวกพญานาคได้ เพราะในอาณาเขตใต้พิภพเมืองบาดาลนี้ พวกพญานาคคายพิษเอาไว้ทั่วไป อากาศเป็นพิษกับมนุษย์และสัตว์ทั่วไป หลวงปู่ได้รับคำเตือนเช่นนั้นก็เลยต้องกลับออกมา หลวงปู่คำคะนิงแม้มรณภาพละสังขารไปแล้ว สังขารไม่เน่าเปื่อย ซึ่งปัจจุบันก็ยังถูกเก็บไว้ในโลงแก้ว ตั้งอยู่ในวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้คำสอนของหลวงปู่ ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด